เดี๋ยวเรารอให้ไฟนี้ข้างล่างติดก่อนนะครับ อันนี้น้ำส้มที่ตักไว้ ผมก็จะใส่ลงไปในที่ใส่นี้ก่อนนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลย ปุ๊บ รอให้ไฟข้างหลังนี้ทำงานนะครับ ผมตั้งไฟที่ 150 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้ไฟนี้ก็ติดแล้วนะครับ ผมก็จะทำการซีลนะครับ โดยการดันแก้วเข้าไปนะครับ แล้วก็กดคันโยกลงมาครับผม รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ปล่อยคันโยกขึ้น แล้วก็ดึงออกมา นี่ครับ น้ำส้มเราก็เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมมือหนึ่งจับอันนี้อยู่ เดี๋ยวผมจะต้องใช้แบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ผลงานที่ซีลคืนนี้ นี่นะครับ เจ๋งไปเลย